ให้เราไม่มีความสุขนะเพื่อนๆ สิ่งเหล่านี้เองเป็นเรื่องที่ง่ายๆ ทุกทันที ขอให้ทุกคนมีความสุขในแบบของตัวเองนะคะ มีความสุขมันจะทำให้เกิดสมาธิ อย่างเรานี่ก็มาเป็น creator มันจะได้ฝึกสมองนะคะ พัฒนาไปเรื่อยๆ มันได้ใช้สมองทุกวันน่ะ สมองเราจะอยู่อย่างไรให้มีความสุข โดยความเห็นส่วนตัวมีไม่กี่อย่างนะคะทุกคน อย่างแรกเราต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ อย่างที่สอง แค่นี้ร่างกายของเราก็แข็งแรงแล้ว สอง อย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน โดยเฉพาะเรื่องของลูกหลานนะคะ เขาโตแล้ว เราอย่าไปจัดแจง เราอย่าไปคิดปล่อยวาง ปล่อยวางบ้าง ช่างมันบ้าง ช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันก็เช้าแล้ว แค่นี้แหละเพื่อนๆ สำหรับตัวเองนะคะ ในเรื่องการดูแลร่างกายเรารู้แล้วแหละนะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง จริงๆมันมีเยอะมาก แต่ตัวเองไม่มีประโยชน์ทอดๆมันๆเรายังกินได้ไหม กินได้แต่ลดหรือเลี่ยงมันซะ เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเนาะ อันที่สองออกกำลังกาย แรกก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ในวัยอย่างเราเนี่ย ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองนะคะ ไม่รู้จักการเลือกความสุขมันจะทำให้เกิดสมาธิ อย่างเรานี่ก็มาเป็น creator มันจะได้ฝึกสมองนะคะ พัฒนาไปเรื่อยๆ มันได้ใช้สมองทุกวันน่ะ สมองเราไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของชาวบ้าน โดยเฉพาะเรื่องของลูกหลาน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาไป แทนคนอื่น ไม่เฉพาะเรื่องของลูกหลาน เรื่องคนอื่นก็เหมือนกัน เราอย่าไปอยากรู้เรื่องของเขาเลย ถ้าเขาอยากให้เราช่วย อยากได้คำแนะนำหรือคำปรึกษาของเรา การดูแลร่างกายเรารู้แล้วแหละนะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง จริงๆมันมีเยอะมาก แต่ตัวเองให้เราบาดเจ็บ ไม่ทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน เลือก อันที่สาม ทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุข เราอยากจะทำ แล้วสิ่งนั้นต้องไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นนะคะ เรื่องที่สี่ก็คือชอบท่องเที่ยว ตอนที่ยังมีแรงไปเลยค่ะเพื่อนๆ บางคนชอบปลูกต้นไม้ก็ปลูกไปเลยนะคะ อยู่กับตัวเองให้มากนะคะ เนี่ยมันจะมีถอยนะคะ เราจะอยู่ยังไงให้มีความสุข ความสุขมันอยู่กับตัวเราเนี่ยแหละเพื่อนๆ ไม่ต้องไปค้นหาไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหน โดยเฉพาะผู้สูงวัย ปล่อยวาง ปล่อยวางบ้าง ช่างมันบ้าง ช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันก็เช้าแล้ว แค่นี้แหละเพื่อนๆ สำหรับตัวเองนะคะ ในเรื่องให้เราบาดเจ็บ ไม่ทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน เลือกให้เราบาดเจ็บ ไม่ทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน เลือกให้เราไม่มีความสุขนะเพื่อนๆ สิ่งเหล่านี้เองเป็นเรื่องที่ง่ายๆ เขาจะมาหาเราเอง ปล่อยวาง ปล่อยให้ลูกหลานเขาใช้ชีวิต อย่าไปยุ่ง อย่าไปคิดแทนเขานะคะ เราเอาตัวเองให้รอดก่อนนะคะ อันที่สามก็คือ เขาจะมาหาเราเอง ปล่อยวาง ปล่อยให้ลูกหลานเขาใช้ชีวิต อย่าไปยุ่ง อย่าไปคิดแทนเขานะคะ เราเอาตัวเองให้รอดก่อนนะคะ อันที่สามก็คือไม่มีประโยชน์ทอดๆมันๆเรายังกินได้ไหม กินได้แต่ลดหรือเลี่ยงมันซะ เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเนาะอันที่สองออกกำลังกายถอยนะคะเราจะอยู่ยังไงให้มีความสุขความสุขมันอยู่กับตัวเราเนี่ยแหละเพื่อนๆไม่ต้องไปค้นหาไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนโดยเฉพาะผู้สูงวัย แค่นี้ร่างกายของเราก็แข็งแรงแล้วสองอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านโดยเฉพาะเรื่องของลูกหลานนะคะเขาโตแล้วเราอย่าไปจัดแจงเราอย่าไปคิดกินอาหาร ไม่รู้จักการออกกำลังกายขี้เกียจไม่มีวินัยแล้วก็พักผ่อนไม่พอ เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากนะคะให้เราบาดเจ็บไม่ทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันเลือกการดูแลร่างกายเรารู้แล้วแหละนะว่าจะต้องทำยังไงบ้างจริงๆมันมีเยอะมากแต่ตัวเองไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านโดยเฉพาะเรื่องของลูกหลานปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาไปอันที่สามทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุข เราอยากจะทำแล้วสิ่งนั้นต้องไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นนะคะเรื่องที่สี่ก็คือกายโดยวิธีใดก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะทุกคน เดินบ้าง แต่ต้องดูด้วยนะคะว่าในวัยอย่างเรามันสมควรจะ ออกกำลังกายอะไรที่ไม่ทำจะได้ไม่ฝ่อนะคะแล้วเราก็จะมีความสุขมีเพื่อนนะคะทางโลกออนไลน์ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่ก็กลายเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันไปซะแล้วนี่จะอยู่อย่างไรให้มีความสุขโดยความเห็นส่วนตัวมีไม่กี่อย่างนะคะทุกคนอย่างแรกเราต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมออย่างที่สอง จะอยู่อย่างไรให้มีความสุขโดยความเห็นส่วนตัวมีไม่กี่อย่างนะคะทุกคนอย่างแรกเราต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมออย่างที่สอง ไม่มีประโยชน์ทอดทอดมันๆเรายังกินได้ไหมกินได้แต่ลด หรือเลี่ยงมันซะ เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเนาะอันที่สองออกกำลังกายไม่มีประโยชน์ทอดทอดมันๆเรายังกินได้ไหมกินได้แต่ลด หรือเลี่ยงมันซะ เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเนาะอันที่สองออกกำลังกาย แค่นี้ร่างกายของเราก็แข็งแรงแล้วสองอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านโดยเฉพาะเรื่องของลูกหลานนะคะเขาโตแล้วเราอย่าไปจัดแจงเราอย่าไปคิดอย่างสม่ำเสมอต้องมีวินัย บางคนถามว่าเอ้ยทำไมยังมีรูปร่างดีก็เราออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอมานานแล้วนะคะจะเป็นออกกำลังกายเขาจะมาหาเราเองปล่อยวางปล่อยให้ลูกหลานเขาใช้ชีวิตอย่าไปยุ่งอย่าไปคิดแทนเขานะคะเราเอาตัวเองให้รอดก่อนนะคะอันที่สามก็คือมีความสุขมันจะทำให้เกิดสมาธิอย่างเรานี่ก็มาเป็น creator มันจะได้ฝึกสมองนะคะพัฒนาไปเรื่อยๆมันได้ใช้สมองทุกวันน่ะสมองเราจะกินอาหารไม่รู้จักการออกกำลังกายขี้เกียจไม่มีวินัยแล้วก็พักผ่อนไม่พอ เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากนะคะกายโดยวิธีใดก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะทุกคน เดินบ้าง แต่ต้องดูด้วยนะคะว่าในวัยอย่างเรามันสมควรจะ ออกกำลังกายอะไรที่ไม่ทำให้แต่บางคนบอกว่าอาจจะยาก ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในแบบของตัวเองไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะถ้าเราไปเปรียบเทียบความสุขของเรากับคนอื่นทุกทันทีขอให้ทุกคนมีความสุขในแบบของตัวเองนะคะ ไม่มีประโยชน์ทอดๆมันๆเรายังกินได้ไหมกินได้แต่ลด หรือเลี่ยงมันซะ เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเนาะอันที่สองออกกำลังกายจะได้ไม่ฝ่อนะคะแล้วเราก็จะมีความสุขมีเพื่อนนะคะทางโลกออนไลน์ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่ก็กลายเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันไปซะแล้วนี่กินอาหารไม่รู้จักการออกกำลังกายขี้เกียจไม่มีวินัยแล้วก็พักผ่อนไม่พอ เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากนะคะจะได้ไม่ฝ่อนะคะแล้วเราก็จะมีความสุขมีเพื่อนนะคะทางโลกออนไลน์ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่ก็กลายเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันไปซะแล้วนี่กินอาหารไม่รู้จักการออกกำลังกายขี้เกียจไม่มีวินัยแล้วก็พักผ่อนไม่พอ เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากนะคะกายโดยวิธีใดก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะทุกคน เดินบ้าง แต่ต้องดูด้วยนะคะว่าในวัยอย่างเรามันสมควรจะ ออกกำลังกายอะไรที่ไม่ทำให้เรา ไม่มีความสุขนะเพื่อนๆสิ่งเหล่านี้เองเป็นเรื่องที่ง่ายๆอย่างสม่ำเสมอต้องมีวินัย บางคนถามว่าเอ้ยทำไมยังมีรูปร่างดีก็เราออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอมานานแล้วนะคะจะเป็นออกกำลังกายโดยวิธีใดก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะทุกคน เดินบ้าง แต่ต้องดูด้วยนะคะว่าในวัยอย่างเรามันสมควรจะ ออกกำลังกายอะไรที่ไม่ทำให้ ความสุขอยู่ที่ไหนทำยังไงถึงจะมีความสุข สำหรับตัวเองนะคะเป็นผู้สูงวัยผู้สูงวัยในที่นี้ก็หมายถึงผู้ที่มีอายุหกสิบก็คือความสุขของเรานะคะแล้วเราก็รู้จักปล่อยวางซะบ้างช่างมันเถอะอะไรที่ทำไม่ได้ก็วางไว้ อย่าไปเครียด มันจะทำจะได้ไม่ฝ่อนะคะแล้วเราก็จะมีความสุขมีเพื่อนนะคะทางโลกออนไลน์ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่ก็กลายเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันไปซะแล้วนี่ปีขึ้นไปเราเรียกว่าผู้สูงวัย ก็ต้องยอมรับเนาะ ว่าหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยอะไรอะไรหลายอย่างมันก็ถดถอยมันก็เสื่อมแทนคนอื่นไม่เฉพาะเรื่องของลูกหลานเรื่องคนอื่นก็เหมือนกัน เราอย่าไปอยากรู้เรื่องของเขาเลยถ้าเขาอยากให้เราช่วยอยากได้คำแนะนำหรือคำปรึกษาของเราแทนคนอื่นไม่เฉพาะเรื่องของลูกหลานเรื่องคนอื่นก็เหมือนกัน เราอย่าไปอยากรู้เรื่องของเขาเลยถ้าเขาอยากให้เราช่วยอยากได้คำแนะนำหรือคำปรึกษาของเรา ความสุขอยู่ที่ไหนทำยังไงถึงจะมีความสุข สำหรับตัวเองนะคะเป็นผู้สูงวัย ผู้สูงวัยในที่นี้ก็หมายถึงผู้ที่มีอายุ หกสิบ แต่บางคนบอกว่าอาจจะยาก ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในแบบของตัวเอง ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ ถ้าเราไปเปรียบเทียบความสุขของเรากับคนอื่น อันที่สามทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุข เราอยากจะทำแล้วสิ่งนั้นต้องไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นนะคะ เรื่องที่สี่ก็คืออย่างสม่ำเสมอต้องมีวินัย บางคนถามว่าเอ้ยทำไมยังมีรูปร่างดี ก็เราออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอมานานแล้วนะคะ จะเป็นออกกำลังกายความสุขมันจะทำให้เกิดสมาธิ อย่างเรานี่ก็มาเป็นครีเอเตอร์มันจะได้ฝึกสมองนะคะ พัฒนาไปเรื่อยๆ มันได้ใช้สมองทุกวันน่ะ สมองเราในสิ่งที่ชอบนะคะ นอนพักผ่อนอย่างเต็มที่เลย สี่ทุ่มนอนแล้วนะคะทุกคน ตื่นมาเช้ามาก็เดินออกกำลังกายตอนเช้าสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไป ยึดสามอย่างนี้นะคะ ก็คือหนึ่ง เลือกกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ อาหารที่ มันไม่มีประโยชน์นะเรากินมาเยอะแล้ว ถามว่าอาหารไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของชาวบ้าน โดยเฉพาะเรื่องของลูกหลาน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาไป ให้เราบาดเจ็บ ไม่ทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน เลือกเขาจะมาหาเราเอง